เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมอยู่กับผม FrosterICE นะฮะ และวันนี้ผมก็จะมาทำคลิปสอนเกี่ยวกับสิ่งที่จำเป็นต้องรู้สำหรับมือใหม่ครับผมปรบมือครับ แหม่ก็เป็นวันที่ทุกคนรอคอยนะผม ซึ่งก่อนที่จะเริ่มทำคลิปสอนนะฮะผมผมขอพูดเกริ่นอะไรสัก สองสาม อย่างนะฮะ อันนี้ขออนุญาตเลย ก็คือเรื่องแรกเป็นเรื่องเกี่ยวกับวันที่ผมจะลงคลิปนะผม ก็คือขอให้ทุกคนเข้าใจณจุดๆนี้นะผมสำหรับคนที่มาดูคลิปนี้อยู่ณตอนนี้นะฮะขอให้เข้าใจณจุดๆนี้เลยว่าช่องผมต่อไปนี้จะลงคลิปเฉพาะวันอังคารกับวันพฤหัสครับผม ส่วนเวลาที่จะลงนะผม อันนี้ผมขอตอบเลยว่าไม่แน่นอนนะฮะ ขอตอบว่าไม่แน่นอน เพราะไม่รู้ว่าวันอังคารกับวันพฤหัสผมจะมีติดธุระอะไรหรือเปล่า ผมไม่สามารถการันตีได้นะว่าเวลาที่ผมจะลงคลิปอะ จะลงคลิปตอนเช้าหรือตอนเย็นหรือตอนกลางคืน ซึ่งผมก็คิดได้ว่าเป็นอีเวนต์แบบให้ทุกคนลุ้นไหมว่าแบบจะรอแบบดูในช่วงไหนอะผมคิดแบบนี้มานานนะแบบสร้างอีเวนต์แบบทำให้ช่องตัวเองไม่เหมือนคนอื่นอะต้องทำยังไงดี ซึ่งผมคิดว่าการแบบ ลงคลิปแบบในเวลาที่ไม่แน่นอนก็ถือว่าเป็นอีเวนต์อย่างหนึ่งอะก็แบบเออเอาแบบนี้ก็ได้แบบลงคลิปแบบไม่แน่นอนดีกว่า ไม่แน่ผมอาจจะลงคลิปตอนเที่ยงคืนก็ได้ <laughs> อะไรประมาณนั้น ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ อันนี้ก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไปนะผม ส่วนเรื่องที่สองนะผมก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับคลิปสอนให้กับผู้เล่นใหม่ครับผม ซึ่งถ้าข้อมูลที่ผมหามา มันยังไม่เพียงพอ หรือ ท่านผู้ชมอาจจะรู้สึกไม่พอใจกับสิ่งที่ผมพูด ก็ขอให้ท่านผู้ชมคอมเมนต์ มาได้ในใต้คลิปนี้ครับผม ว่าจะเสริมข้อมูลหรืออะไร หรืออยากจะแนะนำผมว่าต้องทำยังไง ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้ครับผมนะ ส่วนเรื่องอย่างที่สามก็จะเป็นเรื่อง เกี่ยวกับคลิปแรกครับผม ก็คือคลิปสุ่มกาชาแหละ ซึ่งผมก็ต้องขอโทษด้วยนะฮะสำหรับเรื่องการพูดเกี่ยวกับเรื่องอิซาเบล สำหรับคนที่มาดูคลิปนี้ และยังไม่รู้ว่าผมพูดเกี่ยวกับอะไร ผมขอแนะนำว่า ไปดูคลิปแรกของผมก่อน ก็คือการสุ่มกาชา เพราะเนื้อหาที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นการสปอยคลิปแรกของผมนะฮะ เอาละผมถ้าไปดูมาแล้วเดี๋ยวผมขอพูดต่อเลยกัน ก็คือผมต้องขอโทษเรื่อง เกี่ยวกับการสุ่มหาอิซาเบลด้วยนะครับผม คือตอนนั้นน่ะ คือมันเกิดเหตุการณ์ที่ว่า ผมอ่ะพูดเกี่ยวกับการสุ่มหาอิซาเบลว่าเนี่ยในตู้ธรรมดาตู้เนี้ยผมยังไม่มีอิซาเบลนะ แต่ที่จริงอ่ะพอผมลงคลิปไปอ่ะมันมีคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์อ่ะบอกมาว่าพี่พี่อิซาเบลไม่ได้อยู่ในตู้ธรรมดาไม่ใช่เหรอพี่ ซึ่งนั่นก็แบบทำให้ผมรู้สึกอาย รู้สึกอายมาก จนทำอะไรไม่ถูก ผมเลยแถไป เอาจริง ผมแถไปเลย แถว่าแบบ อ๋อ อ๋อ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ก็คือแบบ ยังไงอะ อิซาเบล ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะลุ้นในตู้นะ ผมแค่แบบรอลุ้นว่าผมจะได้ scout point พอสำหรับการแลกอิซาเบลหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ ผมก็แถไปอย่างนั้นแหละ แต่พอแบบดูไปดูมา ดูคลิปผมไปแบบวนไปวนมา ผมก็แบบรู้สึกว่าคำตอบที่ผมให้ไปกับคนดูแบบนั้นอะ มันรู้สึกว่าไม่ดี แล้วมันดูฟังไม่ขึ้นยังไงก็ไม่รู้ ผมเลยตัดสินใจใหม่ ก็คือลบข้อความทิ้ง <laughs> แล้วก็เปลี่ยนจากคำแถเป็นคำขอโทษแทน ตอนนั้นผมจำไม่ได้นะ ผมเขียนอะไรไป แต่ผม แต่ที่ผมจำได้หลักๆคือ ขอโทษคนดู แล้วก็เกี่ยวกับข้อมูลต่างๆแหละ ว่าแบบหาได้ไม่ดีพอ เพราะผมเพิ่งแบบเพิ่งหัดทำ YouTube ด้วยอะไรประมาณนี้ ก็ต้องขอให้ทุกคนเข้าใจด้วยนะครับผม ขอพูดไว้นะตรงนี้ว่าผมก็จะพยายามปรับปรุงต่อไปเรื่อยๆ พยายามทำคลิปออกมาให้ดูเรื่อยๆ แล้วก็พยายามทำคลิปออกมาให้ดีที่สุดในทุกๆครั้งครับผม ณ ต่อไปนี้นะครับผม เอาละผมก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ย ผมก็จะเริ่มทำคลิปสอนเกี่ยวกับสิ่งที่จำเป็นต้องรู้สำหรับมือใหม่กันเลยดีกว่าครับผม ไป
Two thousand years later.
เอาละครับผมก็มาเริ่มกับคำถามที่ยอดฮิตที่สุดในหมู่ของผู้เล่นใหม่ครับผม ซึ่งนั่นก็คือ
พี่กับพี่ ผมเพิ่งเล่นเกมนี้ได้ไม่นานเองครับพี่ ผมควรเริ่มเล่นยังไงดีครับ พี่ครับพี่ การปลุกพลังคืออะไรครับ พี่กับพี่ เหรียญทอง การ์ด อี พี แล้วก็พวกลูกวอลเล่แล้วพวกนี้มันคืออะไรอะแล้วมันหายังไงอะพี่
เดี๋ยววันนี้ผมจะมาหาคำตอบให้พวกคุณเองครับ ผู้เล่นใหม่ใจเย็นๆแล้วก็มารอฟังผมกันได้เลยครับผม อย่างแรกครับผมผู้เล่นใหม่ทั้งหลาย ฟังไว้ให้ดีครับผม สิ่งแรกที่พวกคุณต้องรู้เลยคือ สิ่งของต่างๆที่มีอยู่ภายในเกมว่าเอาไว้ใช้ทำอะไรกันบ้างครับผม ซึ่งอย่างแรกนะ เหรียญทองเอาไว้ใช้เพื่อการอัพตัวละครครับ อย่างที่สอง การ์ด อี เอ็กซ์ พี มีเอาไว้ใช้เพื่ออัพตัวละครเหมือนกัน สาม ลูกวอลเลย์บอลสามารถใช้ในการ สุ่มกาชาเพื่อหาตัวละครใหม่ แล้วก็ยังสามารถใช้เพื่อการแบบ ซื้อชุด costume ต่างๆ เพื่อทำให้ตัวละครเราดูเท่ขึ้นได้ แล้วก็ยังสามารถใช้ในการแลกเป็นเหรียญทองได้ด้วยนะครับผม ประมาณนี้ นี่คือสามอย่างหลักๆที่ผมอยากจะพูดให้กับผู้เล่นใหม่ได้ฟังอย่างละเอียดครับผม ซึ่งสามอย่างนี้ถ้าทุกคนถามว่า
พี่พี่มันหายังไงครับพี่
ซึ่งผมขอบอกได้เลยว่ามันหาได้หลายวิธีมากครับผมไอไอของสามอย่างพวกเนี้ยมันหาได้หลายวิธีมาก ไม่ว่าจะเป็นการล็อกอินเช็คชื่อรายวันประมาณนี้ ถ้าถามว่าเช็คชื่อยังไงดูตรงนี้ครับผมเช็คชื่อ ตรงนี้ครับผมมุมขวาล่างนะ มันจะมีคำว่าเช็คชื่ออยู่ตรงนี้ครับผม คุณก็พยายามล็อกอินทุกวันนะครับผม เพราะว่าของในแต่ละวันมันจะแจกไม่เหมือนกันนะ ก็คือพยายามล็อกอินแบบเข้าแบบตลอดนะเพื่อเป็นการดอง จะเป็นสายดองเกมนี้ก็ไม่ผิดครับผม ไม่ผิดนะ ก็คือดองไปเรื่อยๆ แล้วก็ยังมี part เช็คชื่อกิจกรรมตรงนี้ด้วยครับผม อันนี้เป็นกิจกรรมใหม่ล่าสุดนะ ที่ทางเกมเขาอัปเดตมาครับผม ซึ่งจะอยู่กับเราเพียงแค่ สิบสี่ วันตั้งแต่วันนี้ จนถึง สิบสี่ วันข้างหน้าครับผม ซึ่งบอกเลยว่ารีบล็อกอินกันเข้ามานะครับผม ประมาณนี้ ซึ่งสายฟรีตรงนี้อย่างที่เห็นนะผม พรีเมียมไม่ต้องดูนะ เพราะว่าสายฟรีไม่มีทางเอื้อมถึงอะ เพราะว่าพรีเมียมมันต้องเติมประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า เพื่อเพื่อที่จะได้มา ซึ่งผมเติมไปแล้วล่ะ <laughs> ซึ่งสายฟรีครับผม ประมาณนี้ครับผม ของฟรีที่จะได้ครับผม เหรียญหยก แปดร้อย อัน อี เอ็กซ์ พี แสนห้า กับลูกวอลเล่ สามร้อย ประมาณนี้ครับเห็นไหม เนี่ยคุณล็อกอินเนี่ย เวลาคุณล็อกอินคุณได้ทั้งเหรียญ ล็อกอินได้ทั้งเหรียญนะ เช็คชื่อธรรมดาคุณได้ทั้งเหรียญ ได้ทั้งวอลเล่ แล้วก็ได้ทั้งการ์ด เอ็กซ์ พี นะ ส่วนเช็คชื่อกิจกรรมอ่ะ คุณได้ทั้ง อี เอ็กซ์ พี แบบโอ้เป็นแสนอ่ะ เป็นแสนห้า แล้วลูกวอลเล่ได้ประมาณสามร้อยอ่ะ ถ้าคุณขยันล็อกอินทุกวันอ่ะ คือคุณได้ของแบบ full จัดอ่ะ คุณคุณเอาลูกวอลเล่ไปแบบสุ่มหาตัวละครแบบเหลือเฟือ ซึ่งนอกจากจะหาได้จากการเช็คชื่อแล้วนะครับ สามอย่างนี้นะ สับเหรียญทอง อี เอ็กซ์ พี แล้วลูกวอลเล่บอลนะ นอกจากจะหาได้จากการล็อกอินรายวันแล้วก็สามารถหาได้จากอีเมลกับนี่ด้วย V-Point อีเมล ตรงนี้ครับผม ถ้าถามว่ามันหาจากอีเมลยังไง ซึ่งผมบอกได้เลยว่ามันมันไม่ได้มีให้ในอีเมลทุกครั้งนะครับ มันจะมีให้แบบเฉพาะแบบวันที่มีการปิดปรับปรุงแบบกระทันหันนะครับผม ถ้าหากเกมมันมีการปิดปรับปรุงแบบกระทันหันไม่สามารถเข้าไปเล่นได้เนี่ย แล้วเวลาพอเรากลับเข้ามาเล่นอีกครั้งเนี่ย ผู้พัฒนาเกมเขาจะแจกของมาให้เราผม แบบว่าเป็นแบบค่าชดเชยอะไรประมาณนี้ ก็พยายามดูกันด้วยตามข่าวด้วยอะไรพวกนี้ครับผม ส่วน V-Point ก็คือเป็นการที่เราได้ดูโฆษณาผม ดูโฆษณาเพื่อแลกลูกวอลเลย์บอลนะผม ซึ่งต้องดูประมาณสิบครั้ง ซึ่งเราไม่สามารถดูติดต่อกันได้นะผม มันจะมี cooldown ด้วยนะครับผม ซึ่งคุณต้องแบบ cooldown น่าจะประมาณแบบ เพิ่มขึ้นทีละแบบห้าแบบห้าวิมั้งประมาณนั้นแหละ ซึ่งคุณต้องดูให้ครบสิบคลิปนะ ซึ่งในแต่ละวันคุณจะได้ประมาณแบบ V-Point แบบวันละสี่สิบลูกอะ่ะ ก็คือแบบก็ดีนะ ลูกวอลเลย์สี่สิบลูก แล้วแต่คุณอะ่ะ คุณมองว่าคุ้มไม่คุ้มก็แล้วแต่คุณ อันนี้ผมแค่แนะนำเฉยๆ ต่อไปก็คุณสามารถหาสามอย่างนี้ได้ครับผม จากการเล่นเนื้อเรื่องกับทัวร์นาเมนต์ครับผม ก็คือเหรียญทอง การ์ด เอ็กซ์ พี และลูกวอลเลย์บอลสามารถหาได้จากหมวดเนื้อเรื่องทัวร์นาเมนต์ มี Challenge to Master และคอลอสเซียมผมสี่อย่างนี้สามารถหาได้นะผม คือเป็นสี่อย่างแบบที่สามารถหาไอ้พวกเหรียญทอง การ์ด เอ็กซ์ พี แล้วก็พวกลูกวอลเลย์บอลได้ครับผม คือสบายอ่ะ ถ้าคุณรู้เทคนิคในการหาคุณก็สบายอะมันอยู่ที่คุณจะขยันหรือเปล่าแค่นั้นแหละ ซึ่งผมแนะนำนะครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่นะ ควรเล่นโหมดเนื้อเรื่องครับผม เล่นโหมดเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆครับผม คุณไม่ต้องซีเรียสเรื่องเก็บดาวก็ได้ ไอ้เก็บดาวคุณค่อยมาเก็บทีหลังก็ได้ คุณพยายามเคลียร์ด่านให้ครบก่อน เคลียร์ด่านเพื่อเอาเหรียญกับ อี เอ็กซ์ พี เพื่อไปอัพตัวละครอะ ประมาณนี้ผม ส่วนทัวร์นาเมนต์มันจะแบ่งไปตามระดับ tier ครับผม ที่เรามีอยู่นะ อันนี้ส่วนอันนี้เรื่อง tier อันนี้ผมขอพูดไว้ก่อน เรื่อง tier ก็คือระดับ rank ของเราครับผม ไอ้ตรงนี้นะ มาที่หน้าหลักแล้วมาที่มุมซ้ายบนนะฮะ ตรงนี้ อันนี้คือ tier ของเรา หรือว่าระดับที่เราอยู่ณตอนนี้หรือ rank นะครับ เรียกว่าเป็น rank ดีกว่า rank ที่อยู่ณตอนนี้สำหรับผู้เล่นใหม่ที่เป็น rank บอลนะผม ก็ต้องทำภารกิจไปเรื่อยๆเพื่ออัพ rank นะผม ถ้าใครที่ถามว่าอัพ rank ยังไงพี่ เดี๋ยวผมทำคลิปแยกให้อีกที เดี๋ยวผมทำคลิปแยกให้อีกที อันนี้ผมขอร้องเลยเพราะว่าเรื่อง rank เนี่ยมันค่อนข้างที่จะละเอียดมากครับผม แล้วผมคิดว่าการทำคลิปเกี่ยวกับการอัพ rank ขึ้นไปเรื่อยๆ ผมคิดว่ามันน่าจะยาวมากๆเลย เพราะว่าเผื่อไลฟ์สดอะไรพวกนี้ด้วย อนาคตข้างหน้านะ อนาคตข้างหน้านะ ไม่ใช่เร็วๆนี้นะ ไม่ใช่เร็วๆนี้ อนาคตข้างหน้านะ น่าจะไกลๆเลยแหละ แต่เรื่องที่ผมขอหยุดไว้ก่อน ผมจะไม่ขออธิบายในคลิปนี้มากนะผม เรื่อง tier นะ เดี๋ยวค่อยอธิบายที่คลิปแยกอีกทีนึง ซึ่งจะวางแผนไว้ในอนาคตข้างหน้าอีกทีนึงนะครับ ประมาณนี้ ก็คือนอกจากไอ้พวกเนื้อเรื่องแล้วทัวร์นาเมนต์ก็เหมือนกัน ซึ่งทัวร์นาเมนต์ก็จะมีบอกอยู่นะครับผมตรงนี้นะ มันจะมีบอกอยู่ว่ารางวัลสุดท้าย สามสิบหก ลูกวอลเล่ อี เอ็กซ์ พี การ์ด เก้าพัน อัน แล้วก็เหรียญทองอีก สองหมื่นสามพัน ก็คือนี่คือรางวัลที่คุณจะได้จากหนึ่งเซต ซึ่งหนึ่งเซตที่ผมหมายถึงก็คือหนึ่งเซตก็คือแบบการที่ผมแบบ แบบทีมผมอะไปแข่งกับ Valencia Spike อะเท่ากับหนึ่งเกมนะ ซึ่งหนึ่งเซตเท่ากับว่าเราต้องชนะสามเกม อันนี้คุณเข้าใจไหม แบบทีมผมสู้กับทีมอีกฝั่งตรงข้ามอะก็คือหนึ่งเกม ซึ่งการที่เราจะเล่นให้ครบหนึ่งเซตได้คือเราต้องเล่นให้ครบสามเกม เพื่อที่จะได้รางวัลสุดท้ายก็คือโบนัสอันเนี้ยลูกวอลเล่สามสิบหกอัน การ์ด อี พี เก้าพัน อัน แล้วก็มี สองหมื่นสามพัน อีก แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะ อันนั้นคือรางวัลสุดท้ายอย่างเดียวนะ นั่นคือรางวัลสุดท้ายอย่างเดียวนะ ซึ่งมันจะมีรางวัลในแต่ละเกมด้วยที่เราเล่นชนะผม เล่นชนะหนึ่งเกม เราจะได้เหรียญทองกับการ์ด อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับผม ลูกวอลเล่จะไม่ได้นะ ลูกวอลเล่จะได้ตอนท้าย แต่ว่าเกมแต่ละเกมที่เราชนะมาในแต่ในแต่ละเกมเนี่ย คือมันจะแจกพวกเหรียญทองกับการ์ด อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นผมแนะนำเลยฝึกเล่นบ่อยๆ ชนะเรื่อยๆ แล้วคุณจะได้ของแบบ full เองแหละ ประมาณนี้นะครับผม ส่วนพวก Challenge to Master กับ Colosseum คุณต้องมีตั๋วก่อนนะครับผม ซึ่งตั๋วนี้คุณได้จากอะไรบ้าง ตั๋ว ที่จะเข้าเล่นในโหมดคอลอสเซียมกับไอ้นี่แบบในโหมด Challenge to Master หาจากไหน หาจากนี่ครับ คุณเห็นไหม หาจากใช้ลูกวอลเล่ล้วนๆ ไม่สามารถแบบ เล่นรายวันได้นะ แบบ เอ้ยเล่นฟรีหนึ่งครั้งต่อวันอะไรประมาณนี้แบบไม่ใช่นะฮะคุณต้องเอาเหรียญแบบคุณต้องเอาลูกวอลเล่มาแลกนะผมเพื่อจะที่จะเล่นโหมด Challenge to Master กับ โหมดคอลอสเซียมนะ ประมาณนี้นะ เอ้ยไม่สิไม่ไม่สิขอโทษด้วย อันนี้ อันนี้ผมพูดเอง อันนี้ผมพูดผิดเอง อันนี้ขอโทษด้วย คือโหมดคอลอสเซียมมันจะเล่นให้ฟรี เล่นฟรีแบบสองครั้งต่อวัน สองครั้งต่อวันนะ สองครั้งต่อวันนะจำไว้นะคอลอสเซียมเล่นได้สองครั้งต่อวัน แต่ว่า Challenge to Master คุณต้องเอาลูกวอลเล่มาแลก อันนี้ขอให้เข้าใจนะ อันนี้ขอให้เข้าใจ โอเค อันนี้ก็คือทั้งหมดทั้งสามอย่าง ที่เกี่ยวกับลูกวอลเล่การ์ด เอ็ก พี แล้วก็เหรียญทอง นี่คือทั้งหมดที่มันสามารถหาได้ครับผม ให้สรุปง่ายๆคือ หาได้จากเช็คชื่อ อีเมล ทัวร์นาเมนต์ เนื้อเรื่อง ประมาณนี้ผมสี่อย่างหลักๆนะ อันนี้สี่อย่างหลักๆนะ ส่วนเพิ่มเติมคุณก็ เนี่ยจาก Challenge to Master Colosseum สองอย่างอันเนี้ยก็เป็นเพิ่มเติมที่คุณสามารถไปหาได้เหมือนกัน ส่วน V point V point มันไม่มีพวกการ์ด เอ็ก พี กับเหรียญทองที่คุณจะสามารถไปหามันได้นะ คุณจะได้แค่แบบ คุณจะได้แค่ลูกวอลเล่เฉยๆจากการดูโฆษณาแค่นั้นเลย และนี่คือทั้งหมดในการหาพวกเหรียญทอง การ์ด เอ็ก พี แล้วก็ลูกวอลเลย์บอลครับ นี่คือวิธีทั้งหมดที่มันหาได้ครับผม ต่อมาผมจะอธิบายเรื่อง เหรียญหยกกับ Scout Point ครับผม อันนี้ผมขอพูดถึงเหรียญหยกก่อน เหรียญหยกก็คือเป็นเหรียญที่มาจากกิจกรรมใหม่ครับผม ซึ่งจะอยู่กับเราไม่นานนะครับผม ซึ่งเหรียญหยกสามารถเอาไปใช้ในการสุ่มหาตัวละครใหม่ได้ครับผม ซึ่ง rate ในการออกของตัวละครใหม่ในตู้นี้ก็จะประมาณนี้ครับผม ลายูฮยอน rank S บวก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ และ rank S ที่มีอยู่สามตัวก็คือรวมเป็น สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ rate ในการออก ซึ่งถามว่าเหรียญหยกหาได้จากไหน หาได้จากเนี่ยผมที่ผมพูดไปเมื่อกี้ เหรียญหยกได้จากการไอ้นี่ผมพาเช็คชื่อกิจกรรมนะตรงนี้นะ เป็นกิจกรรมใหม่ล่าสุดนะ ที่จะอยู่กับเราเพียงแค่สิบสี่วันที่ผมพูดไปตอนต้นนะ เหรียญหยกจะหาได้จากตรงนี้อย่างแรก หาได้จากตรงนี้เป็นอย่างแรกเลย และอย่างที่สอง หาได้จากตรงนี้ด้วย หาได้จากตรงนี้ด้วยครับ นี่ประมาณนี้เลย หาได้จากตรงนี้ด้วย คุณต้องเอาตั๋ว มาแลกเพื่อที่จะเล่นแล้วเอาไปแลกกับเหรียญหยกอีกทีนึง อันนี้คุณงงป่ะ ไอขั้นตอนพิธีมันค่อนข้างยุ่งยากนิดนึง แต่ผมก็หวังว่าทุกคนน่าจะเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดแหละ ประมาณนี้ ส่วน Scout Point Scout Point หรือว่าไอคะแนนทับทามอ่ะได้จากอะไร Scout Point ได้จากการสุ่มนะผม สุ่มหาตัวละครแบบ สุ่มหาตัวละครในแต่ละครั้งของผม สุ่มสิบครั้งเท่ากับได้คะแนนทับทามแบบสิบอัน คุณจะคุณพอเข้าใจไหม สุ่มยี่สิบครั้งก็ได้คะแนนทาบทามยี่สิบอันประมาณนี้ และคะแนนทาบทามคุณสามารถเอาไปใช้ในการแลกตัวละครแบบระดับพวก S เฉยๆ เอาไว้ใช้แลกกับพวกระดับพวก S เฉยๆนะ ประมาณนี้ ซึ่ง S ลบจะมีมูลค่า scout แบบ Scout Point อยู่ที่สองร้อยครับผม คะแนนทาบทามคือต้องมีอยู่สองร้อยถึงจะแลก rank แบบ S ลบได้นะ ส่วน rank S ปกติก็ต้องใช้ประมาณสองร้อยห้าสิบครับผม ประมาณนี้นะ หวังว่าจะเข้าใจนะ ถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้ครับผม ต่อไปผมก็จะพูดเกี่ยวกับตัวละครที่ควรมี อ่า อันนี้ผมหวังว่าทุกคนน่าจะรอกับคำนี้อยู่ ตัวละครที่ควรมีควรควรมีตัวไหนบ้าง คือตัวตัวละครในเกมนี้มันมีเยอะนะครับ rank S แต่ว่าถ้าถามว่าตัวไหนเหมาะกับคุณ ผมก็ไม่สามารถบอกได้เพราะแต่ละคนมันชอบไม่เหมือนกันนะนะ มือใหม่ผมจะแนะนำสำหรับตัวที่มันเล่นง่ายๆแล้วโหดนะครับผมเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ครับผม ตัวแรกครับผม ตัวแรกครับผม ตัวแรกสำหรับ rank S นะฮะ ตัวละครที่คุณควรหามาให้ได้แล้ว คือยองซับ ง่ายมากเล่นง่ายมากเพราะว่าความสามารถของมันอ่ะ คือโดยรวมอ่ะมันคือมัน stat มันโหดครับ คุณดูค่าพลังดิร้อยแปดสิบหกกระโดดร้อยเจ็ดสิบก็คือแบบโหดแล้วอ่ะ ถือว่าเป็นตัวละครที่นิยมใช้เยอะที่สุดแล้ว เพราะว่ามันง่ายต่อการใช้งานครับผม มันง่ายต่อการใช้งานนะครับผม จริง ส่วน นอกจากยองซับยังสามารถใช้อย่างอื่นได้ไหม ผมแนะนำว่าได้ครับผม ได้ได้แล้วแต่คนเลย แจฮยอนก็เป็นอีกตัวนี้ที่ผมแนะนำว่าเหมาะสำหรับมือใหม่อยู่นะ ค่า stat มันถึงมันจะกลางๆก็เถอะ แต่ว่าแจฮยอนมีความสามารถแบบยังไงอะเวลาแบบเกาะแบบยังไงโล่แตกแล้วมันจะแบบโหดขึ้นอะไรประมาณนั้น ผมจะไม่ขออธิบายเรื่องรายละเอียดของตัวละครนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเก็บไว้แบบไปเล่าอีกทีตอนทำคลิปรีวิวตัวละครนั้นๆนะผม อะไรประมาณนี้ ยองซับกับแจฮยอนเป็น wing spiker ที่ผมแนะนำเลยสองตัว ถ้าหากถามว่า Oasis แนะนำแบบให้เล่นไหมครับพี่ ผมจะบอกเลยว่า เอาไว้เก็บไว้เป็นตัวสำรองดีกว่า นะครับผม คือ Oasis คือพลังมันแบบ มันจะดีก็ต่อเมื่อเราเสียแต้มเยอะ ซึ่งผมคิดว่าเอาไว้เป็นตัวพลิกเกมอ่ะ น่าจะดีกว่าในประมาณนี้ครับผม Oasis นะสำหรับตัว Oasis นะ ต่อไปตำแหน่ง Middle Blocker ที่ผมแนะนำแนะนำให้แลกนะ ก็จะมีซังฮยอนเลยหนึ่งตัว ตัวนี้คนนิยมใช้เยอะมาก เพราะว่าความสามารถของซังฮยอน ส่วนใหญ่ก็น่าจะรู้แหละ ก็คือแบบสังฮยอนมีความสามารถ buff พลังให้ฝั่งเราแบบมีค่า stat ที่สูงขึ้นนะผม เป็นอะไรที่ดีมากในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะ ในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะ ไม่ได้อยู่ตลอดนะ สังฮยอนนะ ค่าพลังแบบ ค่าพลังก็จะประมาณนี้ครับ สังฮยอนก็คือแบบดีอยู่ครบเครื่อง ไม่ได้แบบ เก่งแบบสุดแบบทางใดทางหนึ่งอ่ะ มันจะเป็นแนวแบบรอบด้านอยู่ สังฮยอนนะผม เล่นเร็วดี บล็อกดี วิ่งรับลูกดี คือดีหมดครับสังฮยอน รวมถึงความสามารถของมันด้วย ก็คือไฮไลท์นั่นแหละ ก็คือจะช่วยเพิ่มความสามารถของสมาชิกทั้งหมดชั่วคราวนะผมสามสิบวิ ประมาณเนี้ยก็ถือว่าดีอยู่ สังฮยอนนะผม สำหรับ Middle Blocker ตัวอื่นผมแนะนำใครต่อ ผมแนะนำฮันลาครับผม ตัวใหม่นี้เลย ฮันลา ตัวนี้ผมแนะนำเลย เพราะว่าเกมรับคือเหนียวจัด คือแบบตัวนี้พิเศษมากครับผม เดี๋ยวผมทำคลิปรีวิวไว้ตอนท้ายๆนะฮันลานะ ไม่ได้ คือ สำหรับท่านผู้ชมที่หวังว่าจะให้ผมรีวิวตัวละครใหม่ๆ ช่วงนี้ครับผม ผมขอบอกเลยว่า ขอพักเอาไว้ก่อนนะครับสำหรับตัวละครใหม่ๆครับผม เดี๋ยวผมจะรีวิวตัวใหม่ๆไว้หลังๆครับ คือผมวางแผนไว้ว่าระหว่างที่แบบผมจะรีวิวพวกตัวเก่าๆเนี่ย ผมก็ จะไปเล่นพวกในโหมดทัวร์นาเมนต์หรือไม่ก็โหมดเนื้อเรื่อง เพื่อทำการหา อี เอ็กซ์ พี กับเหรียญทอง เพื่อมาอัพตัวใหม่ๆก่อน เพราะถ้าผมมารีวิวตอนณตอนนี้เลยอ่ะ มันจะแบบตัวตัวใหม่ๆ มันจะไม่สามารถแบบยังไง ไม่สามารถโชว์ ความสามารถแบบประสิทธิภาพออกมาได้สูงสุดครับผม ผมกล่าวว่าแบบ จะอัพให้ตันก่อนแล้วค่อยมารีวิวประมาณนี้ครับผม หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะ เพราะฉะนั้นรอกันไปก่อนนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้ครับผม Middle Blocker ที่ผมแนะนำก็จะมีซังฮายอน ฮันลา แล้วก็เอ่ออีกตัวหนึ่งก็จะเป็นยามาเรล่าครับผม ตัวนี้ผมก็แนะนำ ถือว่าดีอยู่ เวลารับลูกแล้วมันจะทำให้คู่ต่อสู้แบบ ยังไงอะติดสถานะล็อกดาวน์ซึ่งไม่สามารถทำให้กระโดดแบบ ยังไงทำให้เฉื่อยชาประมาณนั้นอ่ะ คือดีอยู่ ครับ คือดีอยู่ประมาณนี้ครับผม ส่วนเซตเตอร์ เซตเตอร์ที่ผมแนะนำก็จะมีตัวนี้ครับผมอันดับหนึ่งเลยโซฮาวา เป็นเซตเตอร์ที่ครบเครื่องจัดๆครับผม ไม่ว่าใครก็ต้องการนะผมโซฮาวา เพราะเสิร์ฟโคตรแรง เซตโคตรดี เป็นเซตเตอร์อีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่าแบบเหมือนโออิคาวะใน ไฮคิวเลย จริง เหมือนจัดเลย เพราะว่าแบบ เสิร์ฟโคตรแรงเลย เล่นโคตรดีเลย คือจะเรียกว่าเป็นโออิคาวะหรือไม่ก็ไอมิยาอาซึมุในไฮคิวก็ได้ ในภาพรวมผมมองว่าเป็นเซตเตอร์ที่เก่งมากสำหรับโซวา นะครับผม ลองลงมา เอ็น เอ็น เอ่อ เอ็น เอ็น ตัวนี้แนะนำไหม อันนี้ผมว่าแล้วแต่คน เอ็น เอ็น มันเหมาะสำหรับคนที่มันเล่นเร็วครับผม คือถ้าหากคุณอยากจะเล่น เอ็น เอ็น อ่ะ คุณต้องเล่นเป็น middle blocker แบบบ่อยสุดๆอ่ะ คือแบบคุณต้องเป็นคนที่เน้นแบบชอบเล่นเร็วๆอ่ะ แบบไปกระโดดรอแล้วรอให้เซตเตอร์ส่งลูกมาให้ถึงมือประมาณนั้นอ่ะ เหมือนแบบฮินาตะในเรื่องไฮคิวอ่ะ ที่ต้องรอให้คาเกยามะส่งบอลมาให้ถึงมือแล้วค่อยตบอ่ะ ประมาณนั้นเลย ลูกบอลเร็วพิสดารในน้อง
見ろ、見ろ。ブロックの位置は、ボールの位置は、スパイカーの位置は、次にどう動く、どこに飛ぶ、こいつのジャンプのてっぺんはどこだ。今、この位置、このタイミング、この角度で。よし。
แม่มันช่างหอมฉุย
แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็เป็นโซฮีครับผม ตัวนี้เล่นง่ายมากครับผม ผมแนะนำเลยสำหรับผู้เล่นใหม่ ดีเหมือนกันโซฮีก็คือ สามารถทำให้ไอเนี่ย ทำให้ลูกเซตมันอยู่กลางอากาศได้นานขึ้นนะครับผม โซฮีก็เป็นอีกตัวนึงที่ผมแนะนำเลย ประมาณนี้ครับผมสำหรับเซตเตอร์ จำไว้นะฮะ wing spiker ที่ผมแนะนำ ยองซับ แจยอน แล้วก็โออิซิส ส่วน middle blocker มีซังฮายอน มีฮันลา แล้วก็มี ยามาเดระ ส่วนเซตเตอร์ มีโซฮี มีโซฮาวา แล้วก็ตัวหนึ่ง เอาจริงนะเซตเตอร์ผมไม่อยากแนะนำ เอ็น เอ็น เท่าไหร่เพราะมันเล่นยาก นะครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่ ผมแนะนำว่า เอาเอ่อ อืมเอาอาฮยอนก็ได้อะ อาฮยอนตัวเนี้ย ตัวที่สามอะอาฮยอนตัวเนี้ย ต่อไปแล้วผมก็จะเป็นเรื่องการปลุกพลังนะฮะ การปลุกพลังทุกคนถามบ่อยมากพี่แบบพี่พี่ปลุกพลังมันทำยังไงอ่ะพี่ เดี๋ยวผมทำให้ดูครับ ปลุกพลังครับผมก็คือการอัปเกรดตัวละครหรือตีบวกนั่นเอง เนี่ยพูดถึงตีบวกนึกถึงฟีฟ่าออนไลน์เข้าไว้ครับ แต่เกมนี้มันง่ายกว่าฟีฟ่าออนไลน์เยอะก็คือตีบวกติดร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน <laughs> อย่างประมาณนี้การตีบวกดียังไง ก็คือจะสามารถทำให้ค่า stat ของตัวละครเราสูงขึ้นนั่นเองครับผม แต่ไม่ได้สูงขึ้นทั้งหมดนะ สูงขึ้นแค่บางอันนะผม เอออย่างเช่นซุนแจตัวนี้ครับผม เวลาปลุกพลังขั้นแรก ปลุกพลังขั้นแรกก็จะเป็นแบบ พลังบุกบวกห้า พลังตั้งรับบวกสาม กระโดดบวกสาม ปลุกพลังขั้นสองก็คือพลังบวกสามตั้งรับบวกสองกระโดดบวกสอง แล้วก็แล้วก็มาที่การปลุกพลังขั้นสามก็คือพลังบวกบวกห้ากระโดดบวกหนึ่งประมาณนี้ผมก็คือมันจะเพิ่มไปทีละทีละนิดทีละนิดทีละนิด คือมันจะเป็นแนวแบบว่าอัพแบบแค่บางส่วน ไม่ได้อัพทั้งหมดนะ คือเวลาเราปลุกพลังแบบทำให้ตัวละครนั้นเก่งขึ้นอ่ะ มันจะเก่งขึ้นแค่บางส่วนนะผม เก่งขึ้นแค่บางส่วน คือมันจะเพิ่มขึ้นไปทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นนะผม มันไม่ได้ขึ้นแบบรวดเดียวทีเดียวอะไรประมาณนี้นะผม ขอให้ทุกคนเข้าใจนะจุดๆนี้ด้วยนะ ซึ่งแต่ละตัวละครมันมีความสามารถที่การปลุกพลังที่ไม่เหมือนกันนะผม ประมาณนี้ ซึ่งถ้าถามว่าพี่พี่แล้วการปลุกการปลุกพลังนี่มันสามารถทำได้ยังไงอ่ะพี่ ก็ ทำได้จากการที่เราสุ่มได้ตัวซ้ำ จริง อันนี้คือเรื่องจริงเลย ไม่มีวิธีอื่นแล้ว หาได้จากการสุ่มตัวซ้ำครับผม สมมุติคุณมีโซฮี มีโซฮีนะ สมมุติ อันนี้สมมุติเฉยๆนะ คุณมีโซฮี และทีเนี้ยโซฮีคุณแบบเป็นตัวธรรมดางอกง่อยเลยแบบไม่มีบวกเลย ตอนเนี้ยไม่มีบวกเลย แล้วคุณจะแบบ ทำยังไงถึงตีบวกได้ คุณก็ไปสุ่มหาโซฮีดิ เออ หรือไม่ก็เอาสกอร์แบบเอา scout point ไปแลกอะไอคะแนนเท่าทำไปแลกโซฮีอะเพื่อเอาแบบเอาไปตีบวกเพิ่มก็ได้ ประมาณเนี้ย จริงนี่คือวิธีหาเลย ไม่มีอย่างอื่นแล้ว ถึงจะมีใครบางคนคิดว่าแบบการปลุกพลังอ่ะอาจจะมีทางลัดหรือเปล่า แต่ที่จริงไม่ครับ ไม่มีทางลัดครับ นอกจากคุณจะสุ่มได้ตัวซ้ำแล้วก็เอามาอัพซ้ำอีกทีนึงเพื่อเป็นการปลุกพลังนั่นเองครับ มีแค่นั้นเลยจริงๆ เอาละผมก็มีแค่นี้ครับผมสำหรับการปลุกพลัง ไม่มีอย่างอื่นแล้ว ในกรณีของ rank S ขึ้นไปนะผม rank S ลบนะ ตัวละครระดับ S ลบถึง S บวกนะ ก็คือคุณต้องได้คุณต้องสุ่มได้ตัวละครซ้ำเท่านั้นนะผม คุณต้องสุ่มได้ตัวละครซ้ำเท่านั้นนะ ส่วนเซตเตอร์ ถ้าผมอยากจะหาตัวละครที่ปลุกพลังตัวซุนแจของผมนะ ที่เป็น A บวกเซตเตอร์ตัวนี้นะ ผมต้อง ไปหาตัวละครเซตเตอร์ ที่แบบมีสไตล์สูงๆ แล้วก็ มีแบบ ระดับ A บวกด้วยประมาณนี้ นะครับ ถ้าหากข้อมูลที่ผมหามามันผิดพลาดประการใดก็ช่วยกันช่วยกันคอมเมนต์ด้วยนะครับผม ต้องขอประทานอภัยในณที่นี้ด้วย สำหรับการปลุกพลังก็มีแค่นี้ครับผม มีแค่นี้จริงๆ สิ่งที่จำเป็นต้องรู้สำหรับมือใหม่ นะครับผม ก็ มีเท่านี้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ